สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ หมู JN Garage นะครับผมนี่ 48 นี่เข้ามากันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ออกกันไปเรื่อยๆนะครับ ติดจองกันเป็นว่าเล่นนะเพื่อนวันนี้นะครับผมมี Sportster 48 นะครับ โมเดลปี 2019 นะครับผมสีขาวจัดว่าสีนี้หาได้ยากนะครับ แล้วก็มีน้อยนะครับผมเพื่อนๆคันนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับ ของแต่งมีครบเลยนะครับกรองอากาศ ISD ท่อแวนไฮช็อตช็อตนะเพื่อน มีพักเท้าคนซ้อนให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นของ Harley Davidson เลยนะครับคันนี้นะครับสีพิเศษนะครับ กล้องขยับเข้ามาใกล้ๆเลยได้เลยครับ นี่ เป็นไง มันหล่อนะ มีครอบโช้คหน้า มียางหุ้มโช้คหน้าด้วยนะครับ จัดว่าหล่อเลยนะเพื่อนคือมันดูเต็มขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็มีฝาข้างนะครับ cover เป็นหัวกะโหลกนะครับ ป้ายทะเบียนข้างนะครับ แต่งเรียบร้อยนะใสๆเลย 48 นี่มันจิ๊กโก๋จริงๆนะ มีท้ายสั้นไฟท้ายสั้นในตัวด้วยนะครับเพื่อนๆแจ่มๆเลยนะครับผมคันนี้นะครับ ดูความเงาของถังนะเพื่อนๆใส่กริปเลยนะครับ สีขาวนี่สวยนะ โดดเด่นเลยอ่ะ ขาวตัดดำนี่เป็นหยินหยางเลยนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะเพื่อนๆเลขไมล์คันนี้นะครับ เพียง 9,600 กิโลเท่านั้น นี่ ล่า นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทแล้วก็ลองขับให้เพื่อนดูนะ ว่าเสียงเป็นยังไง ทรวดทรงเป็นยังไง แล้วสีขาวเนี่ย กับคนที่ชอบแต่งตัวสีดำๆเหมือนผมเนี่ย มันเข้ากันไหมนะเพื่อน หากันให้ควักนะเพื่อน เป็นไง เป็นไง แน่นๆนะครับ รีวิวกันไปเยอะละมีหลายคันละเพื่อนๆนะคันนี้นะครับจัดว่าสวยเลยนะครับผมโมเดลปี 2019 สีขาวหาได้ยากนะครับผม รายละเอียดของแต่งตามนี้เลยนะครับ จัดว่าครบเลยนะครับไมล์ 9,000 กิโลนะครับ ทางร้านเราตั้งขายที่ 569,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เครดิตดี ดาวน์เริ่มต้น 69,000 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ เจ้า Sportster 48 สีขาวคันนี้นะผมสามารถติดต่อได้ที่ 092 249 8978 เบอร์ผมเช่นเคยนะครับผม หมู JN Garage ยินดีรับสายทุกท่าน 24 ชั่วโมงนั้นเพื่อน สดได้จัดไฟแนนซ์ได้ มีจัดส่งถึงหน้าบ้าน มีให้ครบ ลองเสนอมา เดี๋ยวผมจัดโปรให้ทุกโปรนะเพื่อนๆไงขออนุญาตลาไปกับเจ้า 48 คันนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ